สวัสดีครับ FC ครับผม มื้อนี้โอกาสดีที่ได้ไปอำนวยอวยพรเป็นโฆษกให้เพิ่นครับผม ทางบ้านโคกถาวร ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม <coughs> มื้อนี้บ่ได้ขายปลาเผาครับผม ก็มีโอกาสสิไปโฆษกให้เพิ่น ก็ได้ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพ เพิ่นไว้วางใจที่ให้ลูกให้หลานได้ไปซอยการซอยงานมื้อนี้ครับผม เจอกันครับที่บ้านโคกถาวร ตำบลพังงู อำเภอหนองหานครับผม จังหวัดอุดรเฮานี่แหละครับผม เจ้าภาพบ้านใกล้บ้านไกลก็คิดติดกัน เลยอยากให้ผู้ข้าไปอำนวยอวยพรให้บ่าวจารพาม่วนเด้อครับเด้อ ไปอำนวยอวยพรให้ก็ทักมาครับผม นี่ มื้อนี้ก็เจอกันพุ้นละทางบ้านโคกถาวร งานกฐินครับผม จั่งค่อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ